เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ร่วมกับพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลนะคะ โดยพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ประธานดำเนินการก่อสร้างวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตี บริษัทธุรกิจเหล็กดีจำกัด กองทุนโพธิโมลี พร้อมด้วยผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ ก็ได้มอบหมายให้พระครูนรนาถเจติยาภิรักษ์ ด็อกเตอร์ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช นำข้าวสารจำนวน หนึ่งร้อย กระสอบนะคะ แล้วก็กระสอบหนึ่งก็มีห้าบรรจุ ห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ พร้อมน้ำดื่มโพธิโมลี สองร้อย แพ็ค รวมถึง น้ำนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ขวด อ๋อ ก็คือ สองร้อย แพ็ค เป็นจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ขวด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ห้า ลังด้วยกันนะคะ มอบให้กับโรงพยาบาลสนาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะ จังหวัดสมุทรปราการ ก็มีนายสุชีพคงศีลนะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเกาะ เป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ค่ะ ทั้งเสบียงนะคะ ต่างๆก็มานะคะ มาช่วยเหลือกันเพื่อที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ที่โรงพยาบาลสนามตอนนี้ก็เรียกว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สามารถที่จะช่วยเหลือตรงไหนได้เนี่ย ก็สามารถที่จะร่วมกันนะคะ ปันน้ำใจกันไปในทุกๆที่ที่เราสามารถจะทำได้ค่ะ สำหรับในข่าวตรงนี้นะคะ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะ กับพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุ